สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้ผมจะมาเสนอการปลูกหอมในขวดพลาสติกครับ ปลูกไว้ริมระเบียง พื้นที่น้อยก็ปลูกได้ครับ ใช้ประโยชน์จากขวดพลาสติกและหอมจากตลาดครับ ที่เราซื้อมาและเราตัดทิ้งครับรากต้นหอม วัสดุก็มีขวดพลาสติกเก่าๆครับ เรานำมาเจาะ แล้วก็รากต้นหอมครับที่เราตัดใบไปใช้ทำอาหารแล้ว ก็เหลือรากไว้ปลูก มาดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเจาะขวดก่อนครับ เจาะเป็นช่องๆครับ นี่ก็ใช้เวลาหน่อยครับ จากนั้นเราก็นำดินมาใส่ลงไปครับ แล้วก็เหลือช่องไว้เราก็ใส่ต้นหอมลงไป เพื่อปลูก ครับทำง่ายๆครับ มีประโยชน์ ปลูกในพื้นที่น้อย แล้วก็ประหยัดพื้นที่ แขวนไว้ก็ได้ครับ ริมระเบียงเลยสำหรับผมอยู่หอพักครับ แล้วก็อยากปลูก เรามีต้นหอมมีขวดพลาสติกเก่าๆ เราก็สามารถทำได้ครับ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยครับสำหรับเพื่อนๆที่เวลาน้อย พื้นที่น้อย เราก็ปลูกกินเองได้ครับ มีประโยชน์แน่นอน เราก็จะใส่ดินเข้าไปจนเต็มครับ ครับ ใส่ไปเรื่อยๆ แล้วก็รดน้ำตามปกติครับ ปลูกง่าย โตเร็วครับ ก็เสร็จแล้วครับ นี่คือขั้นตอนง่ายๆสำหรับเพื่อนๆที่จะนำไปปลูก แล้วก็นำไปแขวนไว้ที่ราวตากผ้าริมระเบียงได้เลยครับ ก็จะดูสวยงามด้วยตกแต่งด้วย ประหยัดด้วยสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่อง วิถีบ้านๆ DIY ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ